สงสัย
ปะไปบุกน้ำมา
หัวเทียนบอด
หัวเทียนบอดเหรอ
เป็นไรเก้า
ครับท่าน
รถเป็นหยัง
อ๋อไปย้ายของกันในหมู่บ้าน
น้ำเข้าหัวเทียน
มันติดอยู่รถมันติดอยู่
เป็นของใช่ไหม
ติดครับท่านแต่ว่าปรับอากาศครับ
ติดอยู่ อืม อืม
ปรับอากาศเวลาวิ่งครับท่าน
มันไม่แรง
ก้าวไปย้ายที่ไหนตอนเนี้ย
มัน มันวูบครับ
ตอนนี้ไปย้ายที่ไหนกัน
อืม
ผม
ตอนเนี้ย
ก็ย้ายของในชุมชนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย
แถวแถว ท้าย
โน่นขึ้นมาถึงนี่แล้วจ่อแล้วนะ
มาบาดที่รัก อืม
พี่โป้งอยู่ไหน
แต่ฝั่งนี้มันยังไม่
พ่อจะไปรับคุณ
มันยังไม่เข้ามา
พ่อจะไปรับคุณ
แต่มันเข้ามาฝั่งนี้
ตัวนี้ก็ ก็เบ็ดเบ็ดกว่าเหมือนกัน
อันนี้ต่ำกว่าอันนี้สูงกว่าแล้ว
บ้านป้าเต็มแล้วนะ
นี่เนี่ยนี่แหละที่เขาบอกวัดว่าเม็ดเม็ดครึ่งอ่ะขึ้นถึง ถนนเนี่ย
เดี๋ยวนี่เลยครับ เลี้ยวซ้าย
ออกนนเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเลาะเลาะข้าง
ขาเลาะ
อืม
ขอบบุก โอ้
นอนมาขึ้นมาแล้วว่ะ
มันมาพร้อม
ขยะโอ้ขยะเพียบเลย
มันมาพร้อมขนม
อ่าดีแล้วเดี๋ยว
มะม่วง
โอ้
มะม่วง
แต่มันคงจับอยู่เนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันขวางอยู่
ต้นไม้มันบังไว้อ่ะ
ขวางอยู่ไม่ออกไปไหนหรอก
ไปหรือเปล่า
เหลืองไม่หยุด
ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
บางครั้งนี่
ค่ะ
คนจน
เจ๊หมวยเจ๊หงจะบอกว่าแกปิดตรงนี้มาทุกปันแล้ว
ไหนหลังไหนหลังนี้เหรอ
หลังนี้
ตอนนั้นน้ำท่วมมิดเลยอ่ะ
ค่ะบอกแกเอออยากจะได้ทาสี
ไปทางไหนอ่ะ
ไปไปเลยครับไปเลยครับเลาะไปเลยครับ
ซอยสุดท้ายเลยค่ะซอยหน้าบ้าน
อ๋อเส้นสุดท้ายเลยเลยญี่ปุ่นอ่ะ
ต้องข้าม ข้ามบุ่ง
บ้านชายแดน บ้านริมน้
อ๋อ
นี่นี่
ำไปไหนคนเล็ก
อีกฟุตเดียวตรงเนี้ย
ย้ายของยัง
อีกฟุตเดียวครับนี่
ต้นกล้วยกำลังลงมา
ไม่รอดไม่รอด
เดิน
พี่ชายได้รับคำสั่งให้ไปเก็บหน่อไม้ค่ะ
โอ้โห
ได้หน่อไม้เท่าไหร่พี่ชาย
หน่อไม้เก็บหมดแล้วทางนี้เจ้าค่ะ แต่คลองถอยหลังไม่ได้ไปเจ้าค่ะ เก็บแล้วก็มาทำด้วย
ว่าให้เก็บกลัวมันเน่า
ดิน
นี่เข้ามาจ่อแล้วน้ำเข้ามาจ่อแล้ว
เข้ามา
โอ้ยเลยเลยมาเนี่ย เลยมารับน้ำปูนอยู่ อ๋อไปรับรับป้าเต็มอ่า
เออ
โอเคโอเค
อะไรกัน
เด็กอนุบาลไปด้วยครับ
ที่ไหนอ่ะตรงเนี้ย
เดี๋ยวรับคุณ
ต้องรับรับน้ำปูน
ที่ไหนอ่ะ
ไปไปเลยไปซอยนี้ไปเลี้ยวข้างหน้านี่ครับ
ไปครับ
ฮะ
นี่ไปเลี้ยวซอยข้างหน้าเลย
ไปไม่ได้แล้วก็เลี้ยวครับ
มีน้ำ
ชายน้ำโอ้ต้นกล้วยกำลังสวยเลย
นี่มันเต็งมันมันเต็งแล้วเนี่ย
นี่อีกคืบเดียวตรงเนี้ย
ใช่ตรงเนี้ยไม่แน่ต้องมาเก็บผลผลิต
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเก็บเองไม่ต้องห่วงหรอก
นี่นี่ปุ๋ยนี่มันจะลอยไปกับน้ำเนี่ย
เขาคลุมแล้ว เขาคลุมไว้แล้ว
คลุมเออลอยไม้ที่คลุมนั่นแหละ
โอ้ยคลุมคลุม
อ้าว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 เตรียมเตรียม
ไหวไหม
โอ้นี่กำลังขึ้นเลยนี่ประกาศนกเนี่ย
กล้วยกำลังสวยเลย
ได้ค่ะเสียดายกล้วย
ระวังนะปูปลาเจอน้ำมาลง
เนี่ยประกาศนกกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย เอา เอาเอา
นี่นี่ปิ่มแล้วนะคะเนี่ย
ใช่
กำลังอั้นมาเลย
โอ้
โอ้ยมาแล้วค่ะอีวันค่ะ
มาแน่มาแน่เพราะว่าเพิ่งจะบอกเพิ่งจะกันยา
เดียวเองนั่นน่ะคืบเดียวเอง
กันยายังไม่สิ้นเลยมันมาแน่ วันหนึ่งตั้งครึ่งเมตรครึ่งเมตรอย่างน้อย
อ้าวมะนาวนี่จะไปเก็บแล้วเนี่ย
รอมะนาวอยู่ตรงนี้
มะนาวพันธุ์ใหม่ทนน้
อยู่ได้
เนี่ยขาร้อนเนี่ยยืนรอแล้วนะ นี่อันนี้ไม่เก็บเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยนี่มัน
ำนี่เข้ามา
เสียวนะเนี่ย
พรุ่งนี้มาไม่ได้แล้วอ้าวมีเรือมาจอดแล้วเรือรอแล้ว
ใช่ค่ะเพราะมันไปลอยไปกลางแม่น้ำ ตามเก็บมา
อ๋อ
โอ้โห จะแม่แค่
ไม่ไม่มองหน้าเลยไม่มองหน้าเลย
นมัสการค่ะหลวง
ไม่มองหน้าเลยอ่ะ
มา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  มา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 
รู้นั่งนี่ เอ้าแล้วย่าล่ะย่าออกเวรยัง
เดี๋ยวท่านแสนดิน
ย่าไม่ไปด้วยเหรอย่าไปไหมคะ
ไปไปเลย
ย่าพา
เดี๋ยวนี้
ย่าเก็บของ
นี่
โอ้โหปิดแล้ว
นี่ไม่ถึงฟุตนี่ขึ้นไม่ถึงฟุต
เยี่ยมแล้วเหรอ
ไม่ถึงฟุตเนี่ยถึงแล้วเนี่ยไม่
เหลือคืบเดียว
ไม่แล้วค่ะหลวงปู่มื้อเช้านี้
เออ
โอ้ยตรงนี้เนี่ย
ขากลับมาจะ
เดี๋ยวกลับมาในท่วมแล้วเนี่ยกลับมาไม่ถึง
กลับมาลุยน้ำเข้าบ้านเลย
นี่ไม่เห็นเก็บเลยหน่อไม้หน่อเนี้ย นี่ไง
เนี่ยจม
เก็บไม่ได้แล้ว
ไม่รอด
นั่น
เก็บไม่ได้แล้ว
มาซ้อเอาเนี่ยโอ้ยเว้ย
นี่อีกนี่อีกนี่อีกหน่อนึง
จะซ้อเนี่ยพักพวดเลย
น้ำโคราชยังบ่มาเลย อีกที่ผ่ามือ กำลังแวะเที่ยวหมองนั้นหมองนี้อยู่
มันจะไปเที่ยวอะไรมันมาเรื่อยแหละ
นี่นอนนี้นอนนี้ก็โผล่มาอยู่นี่นอนนี้
มันไม่แวะเที่ยวหรอก
อ้าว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  นั่นนี่เนี่ยนอนนี้เนี่ย สาธุสาธุ
เยอะแยะหน่อไม้เรา
นั่นนั่นก็มีนั่นน่ะสองนอนั่นน่ะ
เยอะ
เขาดูหมดเอามา โอ้โหต้นตาลตาล
เต็มไปหมดเลยหน่อไม้เราเยอะดี
อ้าวอ้าวอ้าว
มันไม่อดไม่อยาก เออ ลอยมาได้เต็มแล้วเออมันไม่รั่วเหรอเนี่ยใครดูแลมึงเนี่ย
ท่านค้าฟ้า
เดี๋ยวก็จมหมดหรอก ไม่ไม่เชื่อว่ามันจะไม่รั่ว
ลอยมาแล้ว
ไม่เชื่อว่ามันจะไม่รั่ว
นี่มงหงนี่มงหงมงห
โอ้โหว่ามังกรเจงเพลงมันเลยเว้ย โอ้จะกินกันยังไงวัดไว้ทั้งบักฮงทั้งบักหน่อไม้ โอ้ย หน่อไม้กับบักฮงก็กินกันจะไม่หวาดหวาดไหวเว้ย
ต่อไปหน่อไม้ นี่ยังไม่รวมสวนปู่เถานะคะ
เรือลอยน้ำสวย
นี่มันขึ้นมาแล้วนี่มันขึ้นมาแล้ว กลับมาในท่วมแน่นอนเลย
ไม่ถึงนะเนี่ยเนี่ยมันซึมมาแล้วเนี่ย
นี่ไง ถึงแล้ว
นี่เซตเนี่ยเหลือไว้อยู่ต้นนี้ไปแน่นอน นี่ปิมแล้ว
โอ้โห ถึงตีนถึงตีนถนนละ
ไม่รอด ไม่รอด
ใส่พรุ่งนี้มาตรงนี้ไม่ได้แน่
ระดับเตือนภัยของจังหวัดนี่คืออยู่ที่ปูนเนี่ยครับที่ปูนซีเมนต์
ดูหอยเต็มเลย
ระดับเตือนภัยจังหวัด
ปังให้ปังตรงแดง
หอยเชอรี่
นี่เอาไปใส่ลาบเตานะบอกว่าแซ่บขนาดนั้นนะ
หอยโข่งอะไร ต้มใส่บักสิงหัวสิงไข่ใส่คา
สร้างกับสวนแล้ว
นี่เนี่ยจักรยานน้ำท่วมแล้วอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะ ของใครอ่ะไม่ปล่อยปล่อยปละละเลย
โอ้น้ำตรงสระนี้ไปแล้วครับสะพาน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่มันขึ้นเยอะกว่าเมื่อเช้า
กินแล้วกินตะพานแล้ว
ขึ้นอยู่เนี่ยน่ะ
ขึ้นเรื่อย
กินตะพานแล้วนะกินตะพานแล้ว หงกลางแล้วหงกลางแล้ว
เอาแล้วไม่ไปรับไอ้เด็กไอ้นั่นน่ะ
ๆเออ
ไม่รับเด็ก
ท่านแสนดินรออยู่น้ำมาเต็มฮะ
ที่ไหน
น้ำมาเต็ม
เอาขับไปนู่นครับขับวนวนไปนู่น
มาแล้วครับนี่มาแล้วน้ำ
นี่นี่จอมาแล้ว
เพราะถ้าอาจจะมาเส้นนี้วันสุดท้ายแล้วเนี่ย
มาแล้ว
พรุ่งนี้มาไม่ได้แน่นอนพรุ่งนี้ไม่ได้เข้ามาไม่ได้
ไม่ได้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ได้วันนี้
เมื่อเช้ากับตอนนี้ยังเปลี่ยนเลย
เออตอนนี้ยังตอนนี้ยังพอไป
จอแล้วนี่นี่นี่จอมาแล้ว
นั่นแหละไปตอนนี้พอไปพรุ่งนี้ไม่ได้แล้ว
เปียกมาแล้ว
โอ้ยไม่ต้องอะไรล้อนี่เดี๋ยวเย็นนี้นี่หกโมงเย็นก็ไปไม่ได้แล้ว
มาดูเย็นนี้รอบนึง
เออหกโมงเย็นก็ไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้คงมาไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะวนกลับไปตรงสี่แยกนะท่านรอง
มาแล้วมันมาแล้ว
ครับ
คุณจะได้อยู่บ้านใกล้น้ำแล้วบ้าน
หลับแล้วเนี่ยนะหลับแล้ว
ดูน้ำ
จนแบบว่าอยู่ชั้นสองได้อยู่ได้นะ
รัตนโกสินทร์เกาะรัตน
เกาะรัตนราชธานีเกาะรัตน
เยี่ยมเชียร์คุณมาด้วยเหรอเนี่ย
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยปวดโคกนั่นน่ะ
ดูน้ำสิ
อ๋อยังไม่หลับเหรอ
ค่ะเงียบเลยเรียบร้อย
วันนี้เรียบร้อยขึ้นรถเงียบร้อย
นั่นนั่นนั่นมันจ่อมาแล้วนั่นน่ะ
เปียกมาแล้วค่ะ
เมื่อวานท่าน
พรุ่งนี้มาไม่ได้แล้ว
เมื่อวานท่านพระไทยมาเทศให้ฟังทางบ้าน
โอ้โห
มาเยี่ยมบ้านมาเทศ
ไส้เดือนหนอนขึ้นมาเต็มแล้วค่ะเนี่ยต้องไปไปมาเลยอ๋อมาไอ้ขุดมันไปเลย
เฮ้ยโอ้น้ำมาแล้วนี่ครับ
มาแล้ว
เรียบร้อยแล้วชิงช้าไปไม่ได้แล้ว
น้ำมาทาง
เดือนเดือน
ท่านถามท่านเอาคลิปนั้นออกเร็วมากเลยครับตัดเร็วมากเลย
ถ่ายเช้าออกเย็นอ่ะ
ใช่ครับเปิดดูตอนเย็นตอนสองทุ่มออกเร็วจังปกติตั้งอาทิตย์หนึ่ง
เราเป็นคนเรียงผังเองมันก็
โอ้โหเจ้าผังเจ้าก้มผังอยู่นี่ออกเร็วเพราะเราช้านี่น้ำไม่มันไม่ทันสมัยนะน้ำ
อยากเอาอะไรออกแล้วก็เอาออกจัดผังเอง
ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในมือท่าน
เร็วมาก
ทุกอย่างจะเร็วมากจนระงับไม่ทัน
ไปดูที่คอนเวิร์ตไหม
ไปดิครับไปไปรับเด็กก่อนครับก็รอที่บ้านป้าเต็มครับ
ไอ้วันลูกพี่เขาเนี่ย
เดี๋ยวเรามองหน้าคนนู้นทีหน้าคนนี้ที
แล้วไหนสาวการแล้ว
เราเงียบเชียว
ผู้บ่
นั่งมาเลย
นี่มีคนนั่งมาเลยมีคนนั่งมาไหม
เอ๊ะ
มีใครนั่งมามีใครนั่งมาเอ๊ะอะไรเงียบจังคุณมา
ละ
ทำไมถ้าไม่งั้นเขาจะพูดจ้อหรือไง
คุณได้มา
โวยวายค่ะ
ไม่พูดแต่โวยวายอ่ะโอ้โห
ได้มาไหม เดี๋ยวปีหน้าขออีกปีนึง
ปีหน้าก็แลนดิ้งดิ้งดิ้งแล้วปีหน้า
ไป ไป
เก็บของ นี่ครับบ้านป้าเต็ม มาแล้ว
โอ้โหเต็มรถเลยเว้ย
มีคันนึงเลยคันนึงไป
ได้ได้ตัวเล็ก
โอ้โห
ขึ้นไหวไหมเนี่ยมามามา
ขึ้นมาก็เต็มรถเลยนะ อ้าวขึ้นแล้ว
ขึ้นหมดไหมขึ้น
มา
มาดิมาดิแทรกเอา
อ้าวขึ้น
หาได้ไหมหาได้ไหม
ไม่ได้
หาได้ไหมเออดูได้มีที่ไหม มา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 
เลยมานั่งมาเข้ามานั่ง
มามามาขึ้นมา
เฮ้ย
อ้าวแกไม่ขึ้นนะ
อันนี้ฟูมาฟูมา
เก็บนิดนึงลูก
เฮ้ยร่างกับน้องปูนมาเฮ้ยน้องปูนมามานี่
คุณลูกคุณแม่อยู่
ไม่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 ลองไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
ไม่ไปอ่ะ
ให้แม่นั่งข้างมองเลยลูก
ไม่ลองจับ
บัวนั่งนี่บัวนั่งนี่ บัวสลับกันบัวมานั่งกับแม่อีฟนะคะแม่คณะค่ะ
โอ้สมาชิกเต็มรถเลย
น้องหลีมาแล้วอ่ะ ก็เต็มจะมอบอะไรไม่รู้ให้พ่อท่านน่ะ เต็มมีอะไรให้อ่ะ
เดี๋ยวต้นไม้ใส่
พริก พริกกันพริก โฆษณอย
เอาไว้ไว้ในห้องในกุฏิได้
ไว้ในห้อง
โอ้โหอ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวความเดี๋ยวความ
เอาไว้ข้างในหน่อยจะได้มีคนดู
ที่อยู่แล้ว
ให้ลุงหลีข้างหลังนู่น
ไม่มีที่อยู่แล้วเธอเนี่ย
มันจะคว่ำอ่ะเดี๋ยวว่าเอาไว้ก่อนไหมเต็มเอาไว้ก่อนนะ เต็มรถเลยเนี่ย
มาละไป
แล้วจะให้พี่ขี้หนูท่าน
เอาให้พี่กินโอ้ย อ๋อ
แล้วสองคนนี้ไม่ไป
เดี๋ยวเที่ยวหลังมาเอา
ไว้ข้างหลัง น้องคนไหนอ่ะน้องคนแค่เอง
ถ้ารถจุดนะเขาจะร้อง
น้องคุณสนใจพี่ๆค่ะ
เดี๋ยวดูเรียกน้องคุณไม่สนใจใครนะสนใจพี่เนาะพี่ปองเยี่ยมใส่แมสก่อน ถอยหลังเหรอคะ เต็มระวังก็เต็มระวัง
มาเป็นถอยนะ
อ้อมซ้าย
ถอยเลยถอยเลย
ซอยโน้นนะครับ มาทาง
พี่คนไหนอะจำได้
เอ๊ดูดูมอง
เดี๋ยวก็หล่น
เดินหน้าแล้วก็
น้องปูนถ้ารถดับมันจะร้อง รถเคลื่อนไม่ร้อง
เจอน้
หมุนหมดเลยหมุนหมดเลยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย
โอ้ระดับเทพ เดี๋ยวเดี๋ยว ประสานงาน ประสานงานแล้ว
เอาละครับ ถอยหลังครับถอยหลัง ถอยหลังเข้า
วันนี้ทาย
เต็มรถเลย
ทายาทเต็มรถ
คุ้มมากเลย
อ่ะดูงานด้วยนะดูงานด้วยนะ
เดี๋ยวช่วยกันเข็นนะ มาหลายคน
คุณพี่เต็มรถเลย พี่เต็มรถเลย
ได้นอนบ้างหรือยังเนี่ยฮะ สายตาแบบว่าง่วงนอน
จะฟังใครดีเอา
ใจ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 
ต้องไปเอานั่นดีๆไปเอาดีๆมาอีกคนคนหนึ่งสนุก
ดีไปไหนดี
ดี ลองจับจับ
ไปไหนดีบัว
ไม่อยากไปไหนดี
บัวอยากไปไหน
คนบ้านลาด
คนมันละ
หมวยอ่ะหมวย
น้ำท่วมกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่น้ำเป็นเปล่า
ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ พูดไม่มีค่าเลย
เขาจะต่อ
เป็นค่ะ
เขาจะต่อสู้เราเขาจะต่อสู้
กำลังสนุกขนของเลยเนี่ย
เออ ไปดูแถวโฮงครัวหรือยังท่วมไหมครับ
โอ้ยโฮงครัวท่วมแล้ว ท่วมนี่มันต่ำกว่าเพื่อน
ยังยังไม่เข้า
โฮงครัวต่ำกว่าเพื่อน
ยังไม่เข้าครับน้ำยังไม่เข้า
เฮ้ย โฮงครัวท่วม ท่วมก่อน
อ่าหนี
ขึ้นขึ้น
หนีน้ำท่วมก่อนนะ
ไปไปไป หนีก่อนนะครับผู้นำหนีแล้วผู้นำหนีแล้ว
หนีก่อนหนีแล้ว เราจะอยู่ก็ตั้งใจ
รับเด็กๆไปแล้วสิ
รับเด็กไปแล้ว
เด็กๆลี้ภัย
เขาขับรถไม่ได้อยู่นะกลายเป็นข่าวใหญ่นะ
นี่มันมาจอดนี้แล้ว
ก่อนเรายังมาขี่เรือมาขึ้นแถวนี้เนาะไอ้พายเรือ
พายเรือเล่นกัน
ว่าถนนใน
พายเรือออกกำลังกาย โอ้ยไม่เหลืออะไรเลยรู้ไหม
ปันสุก
ปันสุกเหลืออะไรเลยอยู่ โอ้ยเหลือเศษเศษ
โอ้เหลือ
เขา ทำไมอ่ะตอนรีบ กลับได้ไง ขึ้น ยังไม่สุดสายกลับยังไม่ได้หรอกรถยังวิ่งไม่สุดสาย
น้องบัวสามโมงไม่ได้กลับแน่ ฮะแตงโมเหรอ เต็มเลยเนี่ยโอ้
โอ้ยนี่ด้วยหัวบัวก็มี
นี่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 ตัวอะไรนี่นี่นี่
เจ้าของ
นี่นี่ตัวอะไรนี่ ในห้อย เขาเขาเขียนแบบว่าบุญห้อย
ไหนพึ่ง
น่าดูเลย
เต็มเลยน้ำเต็มสระแล้ว
เย็นอ๋อเย็น
เป็นเคยเป็นนา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่เลยเหรอ
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้อยากได้แบบว่านั่งเรือนั่งเรืออะไรดูซีบอะไรเลยซิ่งได้เลยเอาสักสองฉากสองฉากสองฉาก นัดนัดกัน
ก็มาได้นะ มันมาจากทางโน้นได้
นี่เขาปิดแล้วเขาใส่ก็ไปแล้ว
มอไซค์จะได้
เขาเก็บ
อ๋อที่เขาบอกเอาหินคุกมาลง
เขาเอาเอาเอาป้ายเอาป้ายเก็บเข้าไปแล้วแสดงไปได้
ปรับตบลอยมาแล้ว
แสดงว่าไปไปได้
นี่เป็นกฎเหมือนกันนะ กฎอะไรไม่รู้
ไปกินน้ำเกลือบ้านน้องคุณนี่อะไรไม่เกลือนี่
คุณชัย
ฉลองน้ำไง
น้องคุณโชว์สองนิ้ว
ก็ไหนเด็กก็ไหนเด็กสามนิ้วก็ไหนเด็กสามนิ้ว
หนึ่งนิ้วแล้ว เนี่ยน้องฟังแล้วเด็ก
นี่ อะไรเนาะ อามันแซงอ่ะ
โอ้มันนั่นแหละน้ำท่วม ไปได้หรือไม่
ไปได้
ไปได้ครับไปได้
เนี่ยรถเข้าไปละโอ้อันนี้ลี
ตรงของ
L E L S S ยี่ห้อใหม่
ตรงพิซซ่า
L E L X
โอ้ยนั่งงานรถ
ตะโก
แมคโครไปทำไมโอ้ยหันมา หันมาทำไมแมคโคร ไปไม่ได้ได้เลย
ได้เขาหลบไหม
เขาจะไปหลบตรงไหนไม่มีที่หลบเลย
เขาปรับปรับดิน ทาง
นั่นเหล็กแช่น้ำไว้ฮะ
โอ้โหกว้าง
แล้วจะไปได้
โอ้นั่น
หลายเลนหลายเลน
ไปได้สิให้บัวไปเหยียบ
ถึงแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆลงจะกลับแล้ว
สิบสองเลนเนี่ย
บอกเขาด้วย
มันมันอันนี้ไม่เจ็บมันเขียวไม่เจ็บ
น้ำมันน้ำมันไหลไปโน่น น้ำมันออกไปเข้าไปใน
ข้างกิ่งจริงๆนี่ culvert เก่า
culvert เก่าอันนี้ culvert ใหม่
ของเก่าเขาก็ไม่ทุบนะครับมันทำของใหม่อยู่
เป็นสองช่องไงไปทุบมันทำไมเรามันได้ฟรีแล้วสองคันไปทุบก็เสียของด้วยแล้วก็มันก็ไม่ได้เรื่อง
ทำเพิ่ม
ทำเพิ่มก็ได้สองช่อง
นี่เตรียมมาแล้วนี่เตรียมสูบแล้วอ่ะ
โอ้โหเครื่องสูบ เครื่องสูบสิบหกนิ้วเว้ย
นี่ ไม่รู้จักไงนี่ไงเขาเรียกพญานาค
ไม่รู้จักอ่ะ
ป่าบัว
พญานาค
มีแต่ เออพญานาครุ่นใหม่
นี่ไงมีหัวอยู่นี่ หัวพญานาค
รุ่นใหม่ไม่รู้จัก
รู้จักเหรอพญานาค
รุ่นใหม่ พญานาครู้จักไหม
เออเออคนตาม
ข้าวชาวบ้าน
ข้าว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 ไม่จะฟัง
ข้าว
ข้าวข้าวมีเม็ดเต็มเลย รีบเขาทันก็ดีแล้วเนี่ยมันทันน้ำดีแล้ว
ท่านแวะสวนแล้วไหมคะสอง
เออว่าจะไปดู ไปได้เลยพอสองศูนย์สี่ไปได้แต่ว่าไอ้อุทยานจะไปได้ป่ะ
อุทยานก็ไปได้
ได้อยู่ครับ
คนขับรถคนขับมอเตอร์ไซค์ให้คนแก่
เยอะ
อร่อยเลยไม่อร่อย
นี่
ร้านขนมมาแล้ว
โอ้โหคุณตุ๊กฟังไว้นะ
เอางั้นเอาจริงให้ให้
คราวหน้านะ ไม่เอาคนนะคะ
ได้ขนมนะไม่เอาคุณเอาคนนะ
แกบอกจะเอา
แกนี่อะไรกิน
เอา
แกเอาคนเดียวอ่ะ
ตอนนี้เราอาจจะว่ามันมีกลุ่มหมามันเห่า
เดี๋ยวนี้ครับ
ซ้ายซ้าย
ใช่
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับขอรับไปเลยครับเลยแล้วครับเลยแล้วครับนี่ครับ
เอาไปอุทยานก่อน
อุทยานไหนไหนก็แวะมาแล้ว
นี่เลยนี่เลยการทำ
มา
พยายาม
ให้เห่าใส่มาไล่มา
ยังตาม
เดี๋ยวหมามันเห่าตอบนะ
อ๋อเขาทำศูนย์พักพิงแล้วนี่คะตอนเนี้ย
เออไปเที่ยวไปเที่ยวศูนย์พักพิงก็ได้
ยังไม่มีใครมาพัก
อ๋อลูกพ่อมาจองที่แล้ว
อ้าวนี่สร้างกุฏแล้วนี่สร้างกุฏแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
อะไรมาไง อะไรคือมาไง
เล็กมาแล้วเก็บเล็ก
เนี่ยที่ตรงนี้เราเผื่อที่ให้ เท่าตัวเลยเนี่ยไม่งั้นมันจะแคบมากเลยเนี่ยสวนกันชนกันไม่รู้เรื่องเลย นี่ไปนี่สบาย
เก็บผักค่ะเก็บผัก
เก็บดอกแค
มีไหมมีไหม
นะ
เห็นรอยมันรอย
เป็นอะไรทามันเขียว
ขี้เข็บขี้เข็บตอด
โอ้ย
ตอดไม่มันกัดมันตอด
ตัวน้อยไม่เจ็บเท่าไหร่เนาะ
โอ้ตัวน้อย
นี่ นี่ไอ้ขาบกัดไปเจ็บ
ไม่ร้องด้วย เห็นเห็นรอยขาวๆไหม
นี่ท่าเรือ
เฮ้ยวัวตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นกับงัวเว้ย
หมาก็ตื่นเต้น
บ้านเราไม่มี
วัววัวกับหมา บ้านเราไม่มีอ่ะ รู้ไหมตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกท่าเรือรู้ไหม
ท่าเรือท่าเรือ
โน่นไปเที่ยวนวลศูนย์ศูนย์พักพิงโน่น
เดี๋ยวว่ามาจองที่มาละ
เออไปจอง บอกเด็กนักเรียนจะมาจองที่บอกงี้
บัวอย่าไปขยี้ตานะบัว
เขาเรียกขี้เข็บ
รู้แล้วตอนนั้นตะขาบมันอยู่ตรงเท้า
นั่นเว่าแล้วเว่า แล้วเว่าแล้วเว่าแล้ว
ใช่ ที่มันเดินไป
อยู่ตรงเท้าเอามันมาจากบ้าน โอ้น้ำมันท่วมมันคงจะหนีน้ำ
แต่วันนั้นน้องคุณโดนตะขาบตัวใหญ่กัด
ตัวใหญ่
ก็เอาข้าวมาตัก
เออ นี่คือประโยชน์ของโรงเรียน ไอ้ที่ไปเรียนเนี่ยมันเขาได้ประโยชน์หรือเปล่า
อันนี้ไปเรียนออนไลน์
อุ้ยอุ้ยมีหมาบัวด้วย
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
เออแล้วไม่มีหมาภูมิเหรอ
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับ
ฮะ
รถใคร
ยังไม่ถึง
อะไร
สถานที่นั่นนะ
รถเรา
หัวเหลืองใช่ไหม
เรียนพักประโยชน์ที่ติด
ได้หรอวะ
หมาบัว
ได้แล้วค่ะชาวบ้านเริ่มมาจอง
เลี้ยงเป็ดมันต้อง
รถเทศบาลนะ รถเทศบาล
พื้นที่พักพิง เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองสามวันก็มากันแล้ว เขารออยู่ว่ามันจะต้องมาไหม ถ้าอีกสองสามวันเดี๋ยวเธอมันไม่หยุดจะมา
จะได้
โอ้ยมาแล้วตั้งศูนย์แล้ว
อ่า
ไวไวไว ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นเต็นท์ทหาร
ไม่โดน
ตั้งเป็นศูนย์ของเราก็จะอยู่ในเนี้ย แล้วตรงนี้เป็นทหาร
เขาก็เตรียมตัวไว้
ไม่ค่ะเขาตั้งศูนย์
ตอนนั้นเราเข้าไปอยู่ข้างในเลย
ต้มเลย
พ่อมาดูที่เตรียมแล้ว ตอนนี้พวกบรรลาจะมาตอนนี้เหรอ
โอ้สายมวลชนจริงๆเลยไปเจรจากับช่าง
ว้าย วายอะไร วายภูมิเปล่า
หมาบัวกับควายภูมิอ่ะ
เด็กเขาอยู่ที่อนุบาลได้ยินเสียงแต่มาไกลๆบอกหลวงปู่มา นี่แต่
ใส่ผมหรือเปล่า
นั่นแหละ นะท่านตาเนี่ย
มาตั้งมาใดคะสิมาตั้งศูนย์มาใดคะ สิมาตั้งศูนย์มาใดคะ
เตรียมไว้เตรียมไว้ เตรียมไว้
ส่งของเหรอครับเดี๋ยวเบียร์
อ่าอ่าคนละเจ้าเหรอเมื่อกี้ไปรับจ้างแล้วตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกอยู่ตรง
ฝากเด็กไว้
กุลงุมอ่ะมันยังไงดีอ่ะ
ของวันเสาร์วันเสาร์
ที่ด่านมาให้ที่ด่านมาให้จ่ายตังค์ให้ก่อน
นี่ไงเหล็ก
เอาเป่าหน่อยเป่า
เจ็บใช่ไหมไปทั้งตัว
เออตอนนี้กำลังเลี้ยวกลับไปเนี่ยอยู่ตรงหน้ากุดละงุมหน้าโรงเรียน
แม่ดู
อยากไปให้แม่ดู มือเย็นแล้ว
จะเก็บให้แม่ดูเหรอ จะเก็บให้แม่ดู